สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพาเพื่อนๆ มาลุยปฏิบัติจริง กับวิชางานระบบฉีดเชื้อเพลิงควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ มาเริ่มกันเลย ขั้นแรกนะคะ เราจะทดสอบหัวฉีดเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ดูซิว่าหัวฉีดทำงานดีไหม ฉีดน้ำมันสม่ำเสมอหรือเปล่า ถ้ามีปัญหาเราก็จะได้แก้ไขด้วยตรงจุด ต่อไปเรามาวัดความฟิตของเครื่องกันหน่อย ด้วยการวัดกำลังอัดเครื่องยนต์แก๊สโซลีน ค่ากำลังอัดที่ได้จะช่วยให้เรารู้ว่าเครื่องยนต์ยังสภาพดีอยู่ไหม หรือถึงเวลาต้องซ่อมแล้ว
Just the way you like it. So good, so fresh.
เสร็จแล้วเรามาเช็คระบบไฟกันค่ะ เริ่มจากตรวจสอบชุดสายไฟฟ้าเครื่องยนต์ ว่ามีสายไฟขาดหลวมหรือเสียหายหรือเปล่า เพราะถ้าสายไฟมีปัญหา เครื่องยนต์อาจสตาร์ทยากหรือทำงานสะดุดได้เลยนะ พอตรวจสายไฟเสร็จก็อย่าลืม ตรวจสอบระบบพัดลมหม้อน้ำเพื่อให้เครื่องยนต์ไม่ร้อนเกินไป ระบบระบายความร้อนต้องทำงานปกติ
The way you like it. Just the way you
และที่สำคัญมาก เราต้องตรวจสอบระบบไฟฟ้า อี ซี ยู เพราะ อี ซี ยู เปรียบเหมือนสมองของรถ ถ้า อี ซี ยู ทำงานไม่ปกติ รถก็อาจสตาร์ทไม่ติด หรือเครื่องเดินไม่เรียบได้นะคะ
Yeah, you like it. The way you like it. Oh, so good, so fresh.
เมื่อสมองของรถปกติดีแล้ว ก็ต้องตรวจสอบระบบไฟชาร์จเครื่องยนต์ ดูว่าไดชาร์จและแบตเตอรี่ทำงานปกติไหม จะได้มั่นใจว่าไฟฟ้าในรถมีเพียงพอ
Show me you got soul.
และปิดท้ายกันด้วยการตรวจสอบระบบสตาร์ทเครื่องยนต์ ทดสอบให้แน่ใจว่าเวลาเราบิดกุญแจ รถต้องสตาร์ทติดง่าย และทำงานได้อย่างสมบูรณ์
Just the way you like it. The way you like it. So good, so fresh.
วิชางานปรับแต่งเครื่องยนต์ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราต้องรู้จักการใช้เครื่องมือพิเศษ เครื่องมือพวกนี้จะช่วยให้เราทำงานได้แม่นยำและปลอดภัย ไม่ว่าจะเป็นมัลติมิเตอร์ เครื่องอ่านค่า scope และเครื่องสแกนโค้ด ทุกอย่างต้องใช้ให้เป็น
Inside those new shoes. And you can rock and roll with an attitude. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. You're the new M C, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick.
ต่อมาเรามาลองตรวจสอบสัญญาณเครื่องยนต์ด้วยแผงฝึกปฏิบัติกันค่ะ แผงฝึกนี้แหละ ช่วยให้เราฝึกอ่านค่าเซ็นเซอร์ต่างๆ ได้โดยไม่ต้องเสี่ยงพังเครื่องยนต์จริง
Fresh, just the way you like it.
Just the way
พอซ้อมกับแผงเสร็จแล้วก็ถึงเวลาของจริง เราจะตรวจสอบสัญญาณเครื่องยนต์ด้วยเครื่องยนต์จริง ดูค่าที่วัดได้เทียบกับค่ามาตรฐาน เพื่อให้รู้ว่าเครื่องทำงานปกติ หรือมีปัญหาตรงไหน
The way you like it, oh, so good, so fresh. Get up on your feet.
เสร็จแล้วเรามาดูสัญญาณการฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลกันบ้าง งานนี้ต้องโฟกัสให้ดี เพราะถ้าหัวฉีดทำงานไม่แม่น เครื่องยนต์อาจเดินไม่เรียบ หรือกินน้ำมันเยอะ
So good, so fresh.
และปิดท้ายด้วยขั้นตอนสุดมัน นั่นก็คือการถอดประกอบระบบอัดอากาศเทอร์โบ เราจะถอดดูชิ้นส่วนภายใน ตรวจสอบแกนเทอร์โบ และประกอบกลับให้ถูกต้อง เพื่อให้เทอร์โบพร้อมส่งกำลังอัดเต็มที่ เครื่องแรงสะใจ
วิชา Pneumatics และไฮดรอลิกเบื้องต้น งานปฏิบัติที่นักเรียนต้องทำงานพื้นฐาน รู้จักอุปกรณ์จริง ดู ค้นหา และระบุชื่ออุปกรณ์ เช่น กระบอกสูบลม วาล์วห้าทับสอง ปั๊มไฮดรอลิก ศึกษาหน้าตา จุดต่อเข้าออก สัญลักษณ์ของอุปกรณ์ ฝึกการต่อสายลม ท่อไฮดรอลิกให้ถูกต้อง ฝึกใช้ข้อต่ออย่างปลอดภัย ฝึกขันถอดข้อต่อ ป้องกันการรั่วงาน ประกอบวงจรง่าย ๆ วงจรควบคุมกระบอกสูบเดียว ต่อวงจรให้กระบอกยืดหดด้วยมือ วงจรควบคุมกระบอกสูบสอง ต่อวงจรให้ทำงานแบบสลับ
You're the new M C, you got the remix. Keep it on repeat, just let the beat kick. Everywhere you go, you bring the roof down. Everybody knows you got your own sound. So good, so fresh, just the way you like it. Just the way you like it. So good, so fresh. Yeah, you like it, the way you like it, oh, yeah, you like it, the way you like it now. Yeah, you like it, the way you like it, oh, so good, so fresh. Get up on your feet. Show me you got soul.